สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YoungTrips นะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวแร็คหลังคาพร้อมถาดรองสัมภาระสำหรับรถเก๋งหรือว่ารถ5ประตูทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับลุยกันครับ สวัสดีครับผมอยู่ช่อง YoungTrips นะครับและเหมือนที่ผมได้เกริ่นไปแล้วในต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวแร็คหลังคาพร้อมฐานรองสัมภาระนะครับ สำหรับรถหลังคาเรียบทั่วไปไม่ว่าจะเป็น4ประตู5ประตู วีออส ยาริส แจ๊ส นิสสันโนต ซูซูกิสวิฟต์ทั้งหลายแหละที่ไม่ได้มีราวหลังคามาให้นะครับอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าติดตั้งลงบนรถที่มีซัน roof นะครับจะเป็นยังไงจะบดบังวิสัยทัศน์เยอะมากน้อยแค่ไหนข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับในการรีวิวตัวแร็คหลังคาสำหรับรถเก๋งนะครับ เรามาพร้อมกับเจ้า Honda hrv นะครับเป็น Gen 2019 นะครับผม เป็นตัว RS นะครับมีซัน roof นะครับเดี๋ยวเราท้ายคลิปเนี่ยเราไปดูด้วยว่า ติดตั้งแร็คหลังคาบนรถที่มีซัน roof จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูลักษณะโดยรวมของตัวแร็คหลังคานะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับของผมเนี่ย เป็นแร็คหลังคาแล้วก็เป็นฐานรองของ Carry Boy นะครับ เป็นรุ่นความยาว 120 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งในการจับยึดแร็คหลังคากับตัวรถนะครับใช้วิธีการเกี่ยวกับขอบประตู นี่ในลักษณะแบบนี้ นี่ เพื่อนๆสังเกตเห็น มันจะเกี่ยวกับตัวขอบประตูตรงนี้เลย แต่ของผมเนี่ยให้เกี่ยวกับลูกยางเพราะเวลาฝนตกอย่างเงี้ย น้ำมันไม่เข้านะครับ ก็โอเคหน่อย เกี่ยวกับลูกยางเอาไว้ โอเคครับต่อมาเรามาดูตัวชิวหน้า ตัวชิวบังลมตัวนี้นะครับผมสั่งมาใน Shopee นะครับเป็น อะคริลิก สีดำนะครับผม ก็ ความสามารถของชิวตัวนี้นะครับใช้ในการบังลมนะครับผม ปกติถ้าเราไม่ใส่ชิวเนี่ย ลมเนี่ยมันจะมุดทางด้านนี้เข้าไป กระทบกับตัว rack นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหัวน็อตตัว rack ตัวอะไรเงี้ยมันจะกระทบ แล้วมันจะเกิดเสียงลมนะครับดังมากเสียงลมวิวๆเนี่ยดังเข้าไปในรถเลยนะครับ ซึ่งในการติดตั้งชิวตัวเนี้ยนะครับช่วยได้เยอะมาก มันจะช่วย บังลมไม่ให้ลมเข้าไปสู่ใต้ถาดรองสัมภาระให้ไปกระทบกับส่วนนู้นส่วนนี้ให้มันมีเสียงนะครับ ก็ตัวนี้ช่วยได้ ถัดมา เรามาดูตัวถาดหลังคา ตัวถาดหลังคาของผมนะครับเป็นของ Carry Boy นะครับผม ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ก็ ดู modern ขึ้นมานิดนึง ดูสปอร์ตนิดนึง ไม่ได้ดูโบราณอะไรมากนะครับ วัสดุก็ดูแข็งแรง ทนทานนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่เป็น ข้อพลาสติกมาเพื่อที่จะ บดบังรอยต่อของมันนะครับ เป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ Carry Boy อยู่ 4 มุม ซ้ายขวาหน้าหลัง ประมาณนี้เลย เป็น Carry Boy ถามว่าจับไปเนี่ยมันแข็งแรงไหม เป็นวิธีเกี่ยวกับขอบประตูอย่างเงี้ยแข็งแรงไหมให้เพื่อนๆดูนะ ผมโยกรถสั่นทั้งคันเลยนะ ไม่รู้สังเกตเห็นไหมเนี่ย รถสั่นทั้งคันเลยผมโยกเนี่ยแน่นมาก ถือว่าแน่นมากๆนะครับผม โอเคครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคากันนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นชิวหน้านะครับ เป็นตัวข้างหน้านี้ ราคา 1,000 บาทนะครับ สั่งจาก Shopee นะครับผม ต่อมาจะเป็น2ชิ้นนี้ จะเป็นตัว rack พร้อมถาดสัมภาระนะครับ ตัว rack นี้พร้อมถาดสัมภาระ ก็จะมาในเซตเดียวกันนะครับ สั่งพร้อมกันเลยมาเป็นเซตเดียวกันสำหรับรถเก๋งนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 5,000 นะครับ ตีไปกลมๆว่า 5,000 บาท หรือว่า 4,500 ก็แล้วแต่เพื่อนๆหาได้นะครับผม ก็จะใช้งบประมาณเนี้ยครับ 5,000 6,000 อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ออปชั่นนะครับ เพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ตัวชิวหน้าตัวนี้ตัวชิวบังลมตัวนี้ เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเขาไม่ได้ใส่ก็จะประหยัดงบประมาณไปอีกนะครับผม โอเค ราคาไปแล้วรีวิวโดยรอบไปแล้วลักษณะโดยรวมต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าติดตั้งลงบนรถที่มีซันรูฟเนี่ย มันจะเป็นยังไง นี่นะครับผม โอเคครับผมนี่คือการติดตั้งลงบนรถที่มีซันรูฟนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้ก็จะมีการบดบังวิสัยทัศน์เล็กน้อยนะครับ ส่วนเรื่องแสงสว่างเนี่ยก็ แสงสว่างก็เข้ามาตามเดิมนะครับก็ไม่ได้ทำให้รถมืดลงเวลาเราเปิดซันรูฟนะครับถ้าเทียบกับเดิมๆนะ ก็จะประมาณนี้เลย ถามว่ามีผลกับตัวผมไหม ผมมองว่าไม่มี เพราะปกติซันรูฟผมนานๆทีเปิดอะอย่างบางทีอยากได้แสงสว่างเข้ารถผมถึงเปิด ไม่ได้เปิดดูอะไรนะครับ เพราะว่าบ้านเรามันร้อนอยู่แล้วนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าถามผมเรื่องข้อดีข้อเสียของตัว rack นี้นะครับ ผมเห็นแต่ข้อดีนะ เพราะว่าข้อดีของมันคือการขนของและสัมภาระนะครับ ผมมองว่ามันช่วยได้เยอะ อย่างล่าสุดผมไปต่างจังหวัดมานะครับ ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆนะครับสำหรับการขนเสื้อผ้า หรือว่าข้าวของบางอย่างที่มันมีน้ำหนักไม่หนักมากนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันรับน้ำหนักได้กี่โลนะครับ ผมกลัวว่ามัน เกิดอุบัติเหตุหักแตกหักขึ้นมาแล้วมันมาหล่นทับซันรูฟนี่ก็ งานเข้าเหมือนกันนะครับ ผมก็จะขนเฉพาะสัมภาระที่เบาๆ ส่วนสัมภาระหนักๆเนี่ยผมก็จะไว้ในรถนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแร็คหลังคาเจ้ารถเก๋งรถ 5 ประตู 4 ประตูทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าแร็คหลังคาสำหรับรถเก๋ง 4 ประตู 5 ประตูทั่วไปนะครับ ที่ไม่มีราวหลังคามาให้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์นะครับ ทางทีมงานYoungTripsนะครับ จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าได้สาระดีๆจากคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า EP หน้าเนี่ยผมจะมาทำอะไรอีกนะครับ รอติดตามได้เลย เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ